ลำดับที่จะปฏิบัติไปตามลำดับจริงนั่นคืออย่างไรคือจรณะสิบห้าวิชาแปด มีศีลเป็นตัวสำคัญเป็นหลัก ที่อาตมาย้อนมันจะย้อนขยาย ขยายมาตั้งแต่ต้นแต่ละจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ก็ยังขยายและก็ยังมีต้นอยู่ที่ตัวขยายเนี่ยคือศีล ตัวต้น และศีลข้อแรกคือสัตว์ อย่าฆ่าสัตว์อย่าทำลายสัตว์และอาตมาบอกถึงขั้นว่า คุณจะเข้าใจกรรมวิบาก เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญญารู้จักกรรมวิบากเนี่ย จะไม่กินเนื้อสัตว์ เชื่อในกรรมในวิบาก เพราะกรรมและวิบากนี่มันผูกพันกันสัตว์เดรัจฉานมันไม่รู้หรอกว่ามันตัวตนของมันใครกินมันมันก็ยึดว่าเป็นของมันทั้งนั้นแหละ มันก็จองเวรคุณทั้งนั้นแหละ แต่คนที่ไม่เชื่อกรรมวิบากฟังอาตมาไม่เข้าใจหรอกไม่เชื่อว่ากรรมวิบากจะผูกพันแบบนี้ เขาก็ไม่เชื่อ เขาก็กินเนื้อสัตว์อยู่นั่นแหละ ซึ่งอาตมาขยายความเอาชีวกสูตรห้าข้อมาขยาย ก็ยังเข้าใจยากกันอยู่นั่นน่ะ ห้าข้อของชีวกสูตรเนี่ย มันหมายถึงบาปตั้งแต่เริ่มต้น และบาปเป็นอันมากไม่ใช่บุญเลย คือไม่ใช่สภาวะที่จะต้อง ปราบกิเลสเลย ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งของชีวกสูตร ที่คุณทำบาป และทำบาปของชีวกสูตรนี่ทำบาปละเอียดมากเลย ทำบาปละเอียดนะ หนึ่งคุณกล่าวชื่อสัตว์ บาปแล้ว กล่าวชื่อสัตว์นั้นบาปได้ยังไง คุณมีเจตนาเป็นเขาเงื่อนอยู่ในจิตแล้ว สัตว์มันก็อยู่กับสัตว์ของมันดิคุณไปกล่าวชื่อมันมาทำไม เพราะงั้นไอ้ตัวเจตนาที่คุณต่อไปก็คือข้อที่สอง ไปจับมันมา ไปจับมันมา เสร็จชัดเจนแล้วนี่คู่บาปที่แท้คู่ที่หนึ่ง คือคู่กล่าวชื่อสัตว์กับไปจับมันมา ชีวกสูตรอันที่สามสัตว์ ถูกจับมาก็ทุกข์ร้อน สัตว์ที่ถูกจับมาทุกร้อนแค่ถูกจับนะ ทุกร้อน บาปหนักเข้าไปไม่ใช่บุญเลยเป็นข้อที่สาม ข้อที่สี่บอกฆ่า แล้วมันจะไม่บาปได้ยังไงบอกเขาฆ่า ฮะ ฮะ ข้อสามบอกฆ่าแล้วเหรอ ข้อสองอ่ะ ไปผูกมา ข้อสามบอกฆ่าเออ ข้อสามบอกฆ่า โอ้โหอาตมาตาไม่ อ่านไม่ออกเลยจอใหญ่อะ ข้อที่สี่ ฮะ
เมื่อกำลัง
ฮะ
ถูก เมื่อกำลังถูกฆ่าย่อมเสวยทุกโทมนัส
อ่า สัตว์กำลังถูกฆ่าย่อมเสวยเวทนาหนักมันก็ยิ่งบาปมันก็จองเวรจองกรรมขนาดนั้นมาฆ่ากูทำไมมาฆ่ากูทำไมมันรู้เรื่องอะไรมาฆ่าตัวมันมันก็ยึดติดอัตตาของมัน มันก็จองเวรจองกรรมก็ไปเต็มที่เลย ข้อที่ห้านี่ดูเหมือนเบาเบา แต่เป็นข้อที่ห้านี่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ผู้อะไรเอาตามพยัญชนะเขาเลยโอ้โหอาตมาอ่านไม่ออกจริง ไอ้ตัวนี้ก็ไม่มี สู่แดนธรรมเป็น
ผู้นั้น
ไม่มา
ผู้นั้นย่อมยังตถาคตและสาวกของตถาคตให้ยินดีด้วยเนื้อ
อันนี้ ผู้ที่ยังสาวกหรือยังตถาคตให้ยินดีด้วยเนื้อเนี่ยบาปที่สุดในประเภทที่ความละเอียด แค่ เนี่ย อาหาร อันประณีตนะจ๊ะปรุงมาเพื่อ ให้ สมณะให้พระ ให้พระพุทธเจ้าเสวยเถอะฉันเถอะ สุดยอดแล้วนะ ไอ้ยา เองเอาเนื้อสัตว์มาทำ อาหารชั้นเลิศ ซึ่งเป็นอกัปปิยะเป็นสิ่งไม่ควรเลยเพราะฉะนั้นคนที่ถวายอาหารเนื้อสัตว์ แก่ภิกษุแก่พระพุทธเจ้าเนี่ยบาปเป็นอันมากข้อที่ห้า นี่ใกล้จะถึงหน้าเจแล้วนะ อธิบายนำซะก่อน เพราะอะไรเพราะเขาไม่เข้าใจกรรมไม่เข้าใจวิบากไม่เข้าใจว่าเดรัจฉานมันไม่ใช่คนคนยังไม่อภัยกันง่ายๆเลย ใครมาฆ่าชีวิตเราคน มันก็ไม่ได้อภัยกันง่ายๆมันถึงเป็นเวลานุเวรเป็นบุพเพสันนิวาสไม่รู้กี่เรื่องนี่หนังจีนมันตามแก้แค้นในพ่อนะ แก้แค้นในปู่นะ ไม่เคยจบเลย เพราะผู้ที่สร้างหนังจีนนี่เป็นพวกที่อวิชชา ก็หลอกให้คนดูมันกันไป โกเล้งก็ดีโกกิมยงก็ตาม ก็พยาบาทกันตลอดกาลนานไม่รู้จบหรอกหนังจีน นะ สรุปแล้ว ไม่รู้คำว่ากาย แล้วไม่ต้องอ่าน ที่คนอื่นอ่านที่ตัวเองสักกะ กายของเรามีภายนอกภายในมีสัมผัสเป็นปัจจัยเดี๋ยวนี้นี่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  กาย อาตมาก็เน้นเน้นตัวกายตัวนี้คุณไปหลับตาปฏิบัตินั่นคุณไม่มีภายนอกสัมผัสเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย โมฆะบุรุษ คุณไม่มีวันจะบรรลุอรหันต์หรอกนั่งหลับตามันมีกายภายนอกเนี่ย ไม่มีทางเลย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงพระพุทธเจ้าอธิบายอย่างอาตมาไม่ได้ พระพุทธเจ้าเริ่มบรรยายธรรมะนี้กับเดียรถีที่เขาติดยึดนั่งหลับตาหมดเลย ถ้าถ้าเป็นด่าหลับตานี่ทิ้งมันก็หนีหมดแล้วมันจะมาฟังอะไรล่ะ ท่านก็ไม่ได้ใครเลยแต่อาตมานี่เป็นลูกพระพุทธเจ้า สอนนี่เป็นพุทธทั้งนั้นไม่ใช่เดียรถี อาตมาต้องพูดชัดที่สุดอะ แยก ผิดแยกถูกแยก ซึ่งไม่ต้องไปเสียเวลาที่จะต้องไป อนุโลมปฏิโลมกันอยู่เรื่อยไม่ใช่เอาเลยตรงเลยถ้าทำตรงตามอาตมากล่าวเนี่ยสั้น เร็ว ไม่ช้าไม่ยาก บรรลุได้สั้นเร็วไม่ช้าไม่ยาก อ่า ทีนี้มาย้ำอีกทีหนึ่งศรัทธาวิมุตติเป็นศรัทธารู้ช้า และยาก เพราะงั้นก็เชื่อครูบาอาจารย์เชื่อไอ้ตัวที่เองที่ตัวเองติดยึด อ่าเป็นหลักการเป็นอะไรมาอยู่ก่อนอยู่เก่ากว่าจะคลายได้เนี่ย ก็หลงเสพวิมุตติที่เป็นมิจฉา ก็นี่แหละก็นั่งหลับตานี่แหละ มีวิมุตติดับสัญญาเป็นอสัญญีสัตว์ซึ่งมันไม่ใช่เอากิเลสมาล้างหมดกิเลสแล้วมันก็ไม่เห็นจะต้องหลับตา แต่ไปหลับตามันก็ไม่รู้กิเลสสัญญาก็ไปดับมันไม่ให้รู้เวทนาไม่ให้รู้รายละเอียด ไม่มีผัสสะข้างนอกเวทนาไม่มี นอกจากเวทนาไม่มีแล้วยังไปดับสัญญาอีก เลยโง่ซับโง่ซ้อนหมดเลย เวทนาก็เลยไม่มีให้รู้สัญญาก็เลยไปดับมันก็ไม่รู้อีก และคิดดูซิว่าไอ้คนที่ทั้งเวทนามีตัวที่จะดิ้นให้รู้ คุณไม่ให้รู้คุณไปดับตัวที่จะเป็นตัวกำหนดรู้คือสัญญา คุณก็ไปดับมันอีก double ดับ เลยมีตัวประธานเป็น triple ดับ ดับหมดเลยมีแต่ดับกับดับกับดับไม่มีรู้เลย เป็นอาลานดาบทอุทกดาบทไป อีกนานแสนนาน นะ พระอาตมาเตือนแล้วเตือนอีกพวกหลับตาเนี่ยยังมีเยอะนะโอ้โหอาตมาถ้าได้กลุ่มของหลับตาเนี่ย ยิ่งกว่าชฎิลอะไรนะ อ่าชฎิลสามพี่น้องนั่นนะ มากันเป็นขบวนเลยเนี่ยโอ้โห ประเทศไทยพุทธศาสนาโลกุตระจะเห็นหน้าเห็นหลังเลย เพราะพวกนั้นเขาเอาจริงนะเขาจะแสวงหาแต่ไปงมงายอยู่ที่ศรัทธาวิมุตติ